อัญญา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 
ตบมือก่อนตบมือดีสิลูก
อัญญาอัญญา อัญญาขา
ตบมือ นี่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 อันนี้นี่นี่
เฮ้ยแล้ว
เอาใส่มาเลยเธอใส่
ดู พ่อสัมผัสเลย
นมไปก่อน
พ่อสัมผัสเลย
ฮะ
ทำอะไรนะครับ
พ่อสัมผัสเลย
ฮะ อะไร
Yes
มันคืออะไรนะ
พ่อสัมผัสเลย
พสผักคืออะไรอะลูก
พ่อสัมผัสคือน่ากลัวออโต้พุสเขาพุ่งน้ำสีดำ
อ๋อ octopus อ๋อ octopus
Octopus
อ๋อ octopus อ๋อ no
ออโต้พัสคือออโต้พุส
โอเค โอเค I'm so sorry octopus มันใช่มันคือ octopus
มันคือออโต้พุสออโต้พุสเขาพุ่งน้ำดำออก
อ่ะสรุปว่า octopus หรือ octopus
ออโต้
พ่นน้ำดำเลยเหรอลูก
ออโต้พัสคือออโต้พุสเขาพ่นน้ำดำออกมา
โอเค เนาะครับแล้วมีอะไรอีกอะครับ อ่ะบ๊ายบายละโถเอ้ย มาเร็วเคมเร็วนะลูกเนาะพี่หนูเนี่ย
ลูกฉันเรียนคุ้มค่าเทอมมากเลยอ่ะนางกลับมาพูดภาษาอังกฤษกัน เจ๊แจ้วมากเลย
อร่อยไหมลูกเนี่ยอ่ะ อัญญาเอ้ยลูก
วันนี้กินข้าวไม่ค่อยเลิศเนาะ
อืม
ไม่ได้หรอกพี่ก็กินเยอะแล้ววัน
จ๋า ไม่แต่เมื่อเช้าเขากินโออยู่นะ
ใช่ใช่สองกิน
เมื่อเช้าอัญญาโอเคอยู่ มีอะไรลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะมันนะ หนูจะกินไม่ได้ปะปุ๊กป้อนเลยนะ ไอวาไปไหน พี่ไอวาไปไหนคะ
Please choose.
ป้าปุ๊กเบาๆกับอัญญาหน่อยค่ะ
อุ้ยองุ่นหล่น
อุ้ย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 หนักตรงไหนคะจับสองขาฟาดไหม
เอามานี่
ใช่ไหมคะ
มาฉันพอฉันว่างละ อ่ะกลับมาหาฉัน ฉันก็คือดูเหมือนคนป่วยหนึ่ง คนป่วยคนหนึ่ง
อัญญา
วันนี้นะตื่นตี 5ไม่ใช่วันนี้หรอกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 
ไปโรงเรียน ตื่นตี 5มาอาบน้ำตัวเองเสร็จไปอาบน้ำลูกสองคน ลงมาจัดการเก็บ
ไปเลยไปอยู่ข้างใน
ที่น อนทุกอย่างพาลูกไปส่งโรงเรียน มีพี่น้องผู้หญิงล้วนนะคะลุงเล็กเป็นสามีป้าปุ๊กใช่จ้ะคุณไอซี่
จะเอาอะไร จะเอาอะไรวะ
<laughs> ทุกคนรู้หมดเลยว่าลุงเล็กเป็นสามีป้าปุ๊กเข้าใจว่าลุงเล็กเป็นสามีป้าเอ็ม <laughs> มีคนเข้าใจว่าพี่เล็กเป็นสามีป้าเอ็มมาตั้งนาน
เอาแล้ว
<laughs> เข้าใจว่า
ไปเอ็มโสดหาผัวให้ด้วย
<laughs> ลุงเล็กเป็นสามีป้าเอ็มมาตั้งนานตายเดี๋ยวจะไปบอกป้าเอ็ม ป้าเอ็มโสด เอ๊ะน่ารักจังเลย
บอกไปเอ็มโสดมากขอหน่อย
น่ารักจังเลยไอ้ตัวเล็กไอ้เจ้าลูกลิง เอ๊ะ
โอ้ยหนูต้องเก็บของก่อนสิลูก บอกป้าเอ็มโสดมากช่วยหาคู่ให้ป้าเอ็มหน่อยนะคะ
ไม่ต้องหาหรอก
นะอยู่เป็นโสดอะ
ปวดหัวเลย โอ้ยคุณตุ๊กตาส่งดาวให้มามี50 ดวงขอบคุณนะคะ
หนูทำไมไม่เก็บก่อนล่ะ
คุณฝนบอกว่าป้าปุ๊กกับลุงเล็กน่ารักค่ะ คุณชลินีบอกว่าอยากสั่งน้ำพริกเผาป้าปุ๊กค่ะเปิดอีกทีเมื่อไหร่คะ
รอแต่รู้ว่าง ไม่สุกก็วันเสาร์เสาร์ก็ได้
รอแอดมินว่างก่อนนะคะแอดมินนั่นก็คือน้องใส่ลุงตอนนี้น้องใส่ลุงก็คืองานเยอะนะทั้งไปอีเวนต์ทั้ง จะพูดได้หรือเปล่าว่าใส่ลุงงานเยอะไม่ดีเนอะออกสื่อ
คุณลูกค้าขามาได้นะคะใส่ลุง
อะไรนะ
เอาคุณลูกค้าขามาหาได้นะคะ
อ๋อ ติดตามในเพจ อะไรนะเพจเธอชื่ออะไรนะ
อ๋อเทน้ำพริกเผาป้าปุ๊กมา
น้ำพริกเผาป้าปุ๊ก
น้ำพริก ป้าปุ๊ก
น้ำพริกป้าปุ๊ก
โอ้ยหัวระวังหัว น้องพี่ระวังหัว
เมื่อวานไม่สบายวันนี้มาเจอร้านเด็กๆสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะเลยค่ะหมามีคุณลินดานะคะหายเร็วๆนะคะมาถึงลูกถึงได้น่ารักขนาดนี้รักค่ะและรักมากด้วยค่ะคุณเพชร
อ่ะนี่อ่ะ ดูเล็ก
ใช่
จันทร์นะคะ ดูสิ <laughs> ดูสิ โอ้โห
ยิงเลยพี่ทียิง เออ
ยิงเลย ใครนะช่างสงสัยจัง เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อืม โอ้ พอแล้ว อืม
เขาบอกลุงเล็กโดนลุมคุณโบวี่บอก
ไปเลย ไปเลย แล้วใครมาทิ้งหนังสือ
เขา working แล้วลูกหนู Happy Birthday พี่กวางให้มันมีหน่อย
ดูนะมามิ
ก็ working นี่ลูก
มันไม่ working
อ๋อมันไม่หมุนใช่ไหม
มันไม่หมุน
น้องพี่ Happy Birthday พี่กวางก่อน
Happy birthday ครับ
<laughs> นะสำเร็จ เดี๋ยวมันมีดู หนูทำหล่นบ่อยไปหรือเปล่าลูก
แล้วหนูเลยซ่อมป่ะ
ไม่
ไปให้หนูเลยซ่อม
มันมีก็ไม่รู้สิมันมีก็ซ่อมไม่เป็นซะด้วย
ลุงเล็กส้มเป็นลุงเล็ก
เสียงเบามากโอเคออยเอามาวางไว้ตรงแท่นวางไงมันเลยอุดตรงรูเสียง นี่พี่ธีร์กับน้องพีก็คือไปโรงเรียนเก่งมาก พัฒนาการก็คือแบบซุปเปอร์สุดยอดทำให้เราแบบภาคภูมิใจ ก็คือไอ้เรื่องที่แบบตอนเช้าๆปลุกมาเพื่อที่จะมาอาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่าก็จะมีบ่นกระปอดกระแปดบ้างว่าไม่อยากมาโรงเรียน แต่ว่าตั้งแต่เปิดเรียนเต็มภาคเนี่ยรอบเนี้ยประมาณ
เอาอะไร เอวใส่เธอ
ได้สัก2 อาทิตย์อะ ใช่ไหมเขาเปิดเรียนมาได้2 อาทิตย์ป่ะเขาเปิดตั้งแต่ สิงหาอุ้ยเดือนนึงแล้วนี่เขาเปิดสิงหา เครื่องปั๊มนมฉันหล่นหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
ก็ไม่บ่นอีกเลยว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้วแถมคือไปถึงโรงเรียนปุ๊บนะออยต้องร้องให้เขาว่าหยุดรอด้วยไม่งั้นเขาก็จะวิ่งเข้าไปเลยออยก็คือจะไม่ทัน
เอาเอวใส่ถึง
ได้กอดล่ำลาลูกอย่างเงี้ย แต่เห็นแล้วก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นพัฒนาการที่แบบไปในทางที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ไม่ต้องทำให้คุณครูเหนื่อยในการที่ต้องมาปรับอารมณ์นะทุกเช้า เราก็พยายามจะพาเขาไปโรงเรียนให้ทัน
มีเอวเอ้มีเป้อุ้มเยอะแยะไม่ใส่
แต่ตอนนี้ปัญหา ใหม่ของโรงเรียนก็คือ
ใส่ลูกไปก่อนใส่ลูกไปก่อน
รถเยอะมากหาที่จอดรถไม่ได้บางวันต้องวนอยู่อย่างนั้นน่ะเป็น10
ใส่ลูกก่อนเดินอะ
นาทีกว่าจะได้ที่จอดรถเพื่อที่จะเดินไปส่งลูกก็เลยทำให้ลูกเนี่ยไปโรงเรียนแบบ ไม่ได้สายแต่ก็คือไม่ได้เช้า
มีรถมา มีรถมา
อะไรมีรถมา มีคนกลับบ้านเหรอคะ
อ๋อมีแสงไฟเฉยๆหรือว่าก็มีกลับไวแล้วเลย
แล้วก็ระหว่างวันเขาก็ ค่อนข้างโอเคนะโรงเรียนเขาก็จะเป็นส่วนใหญ่เด็กเล็กเขาก็จะให้เล่นกิจกรรมแหละ หาสันทนาการอะไรไม่ให้ทำให้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วซึ่งมันก็ดีเพราะว่าพอเขากลับมาถึงบ้านใช่ไหม ตอนกลางคืนเขาก็จะนอนง่ายเขาก็จะแบบ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะก่อนนอน ออยก็จะพยายามกลับมาถึงปุ๊บ ให้เขาทำการบ้านก่อนเลยคือทำทุกอย่างให้เป็นรูทีนทำการบ้านเสร็จแล้วเขาก็ไม่งอแงเรื่องทำการบ้านด้วยนะเขาก็ยอมทำเสร็จออยก็ให้เขาเขียนชื่อเซ็นชื่อไว้ให้เขาแบบเหมือนภูมิใจว่าเราทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ให้เขากินข้าวเสร็จแล้วก็กินขนมแล้วก็เนี่ยเล่นกันอย่างนี้สักพักนึง จริงๆเนี่ยถ้าทุ่มครึ่งอ่ะออยเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะพาขึ้นไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็อยากจะให้เขานอนเนี่ย ไม่เกิน 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งก็ทำได้ดีนะออยว่าออยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบว่า เรา กระชับเวลาได้ดีขึ้น ปกติน้องพีทานผลไม้อะไรไหมคะชอบกินอะไรน้องพีไม่ค่อยกินผลไม้เท่าไหร่ แต่พี่ธีจะชอบกินผลไม้มากกว่าน้องพีเขาจะชอบกินขนมกินช็อกโกแลตอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องซื้อมาให้นะคะถ้ามันเยอะกินไม่หมดกินไม่ทัน ก็กินเปรี้ยวๆนั่นแหละแต่ก็ไม่ต้องซื้อมาเยอะแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเปรี้ยวๆเต็มตู้แล้ว มันมีชอบกินอะไรหรอคะไปเนี่ย ออยก็จะเตรียมกล่องอย่างนี้ ใส่ของให้เขาไปกินที่โรงเรียนเผื่อเขาหิววันนี้ออยก็ทำองุ่นให้พี่ธีแต่พี่ธีไม่เห็นกินเลย ของน้องพีออยก็จะใส่คุกกี้ช็อกโกแลตลงไปน้องพีกินหมดนะ แล้วคุณครูเขาก็จะมีรายงานทุกวันแหละวันนี้กินน้อยกินมากวันนี้ไม่ยอมกินข้าววันนี้มาขอข้าวครูกิน วันนี้ ต้องไปเดินไปที่สหกรณ์ไปซื้อโดนัทมากินอะไรอย่างเงี้ยครูเขาก็จะเล่าให้ฟัง อ้าวใส่รุ้ง ใส่ลุงเข้ามาจ้ะ ไปหาหลานอีกทีหลานกลายเป็นฝรั่งไปแล้วลุงหมูนะจ๊ะ ไม่กลายเป็นฝรั่งหรอกก็คือหน้าตีเหมือนเดิมนี่แหละ
จะไลฟ์ไปไหนจะไลฟ์ไปไหนบอกด้วยนะ
มีคนเขาอยากจะซื้อน้ำพริกเผาแล้วใส่ลุงยังไงดี
คอไปเลยคอพี่ไปเลย
เด็กๆเล่นจิ๊กซอว์ยังคะมามียังไม่เล่นนะเขายังเล่นไม่เป็น